สวัสดีครับ ผมโจ้ HYPETECH นะครับ วันนี้เราจะกลับมาต่อกันในเรื่องของซีรีส์ Alexa เนาะซึ่งจะเป็นเรื่องฟีเจอร์ง่ายๆนะครับ ที่ถูก add เข้ามาอยู่แล้วในตัวแอปพลิเคชันของ Alexa นะครับ เราน่าจะคุ้นๆกันอยู่นั่นก็คือเรื่องของ List แล้วก็ Note นะครับ โดย List แล้วก็ Note เนี่ยจะถูกฝังเก็บไว้อยู่ในตัวฟังก์ชันของ More นะครับ ด้านขวาล่างของตัวแอปพลิเคชัน แล้วก็ลองเข้ามาดูที่ List กับ Note นะครับ โดยทั่วไปแล้ว default ของ Alexa จะถูกสร้างไว้มีอยู่ 2 แบบนะครับ ใน List ก็คือ Shopping List กับ To Do List เราจะมาลองทำการสร้าง list ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลอง add หัวข้อต่างๆ เข้าไปใน list นะครับ โดยผ่านทาง Echo Dot แล้วก็ทั้งการพิมพ์นะครับ มาลอง test กันดูครับ Alexa create my new list.
What should I name the list?
Working.
Create a list called working, right?
Yes.
I've created working list. What would you like to add to it?
Laptop.
I've added laptop to your working list. What else?
Power adapter.
I've added power adapter to your working list. What other items do you want to add?
Notebook.
I've added notebook to your working list. What else?
Headphone.
I've added headphone to your working list. What other items do you want to add?
No.
Okay.
พอเราเข้ามาดูที่ working list ของเราเนาะ มันก็จะขึ้น 4 ตัวที่เรา add ผ่าน Echo Dot เมื่อกี้ขึ้นมานะครับ ก็ laptop power adapter notebook headphone นะครับ โดยเราสามารถพิมพ์เพิ่มเองได้นะครับที่ add item อันนี้เราก็จะลองเพิ่มเข้าไปเป็น tumbler เนาะ ก็จะเป็นรายการที่ 5 ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 รายการเนาะที่อยู่ใน working list ของเรา สมมุติพอเราตรวจเช็คครบทุกอันแล้ว เราก็สามารถเลื่อนมาทำการ archive ได้นะครับ ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นเนาะของตัว working list ของเรา ก็จะเห็นเมนูข้างล่างขึ้นมานะครับ เป็นการดูใครนะครับ ก็จะมี 1 รายการเนาะก็คือ working list ของเรา โดยเราสามารถทำการ destroy ได้นะครับ หรือจะ delete ก็ได้ทั้งคู่ เก็บไว้ก่อนก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ต่อไปฟังก์ชันโน้ตนะครับ ก็จะเป็นการโน้ตเฉยๆ โดยส่วนมากแล้วอ่ะเขาจะใช้keyword นะครับ ก็คือคำว่า remember that เราจะมาลอง test ดูนะครับ Alexa remember that work from home is Monday.
You want me to note work from home is Monday, right?
Yes.
Alright, Supanut, I'll note that.
Thank you.
You're welcome, Supanut. Enjoy your night.
อันนี้ก็จะเห็นเนาะว่าโน้ตถูก add มาว่า work from home is Monday ก็เป็นเหมือนการ take note ไว้เฉยๆเนาะ มันจะไม่มีการแจ้งเตือนอะไรให้เรา มันจะไม่เหมือนกับพวก reminder หรือว่าการ add เข้าปฏิทินของเราเนาะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟังก์ชันง่ายๆของตัว list แล้วก็ note นะครับ ที่ถูกให้มาฟรีในตัวแอปพลิเคชัน Alexa ของเราครับ โดยสามารถสั่งการได้ทั้งผ่าน Echo Dot แล้วก็ผ่านการพิมพ์ทั้งคู่ได้เหมือนกันครับ ก็สามารถเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะเรื่องเล็กๆ น้อยๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ กับซีรีส์ Alexa ประจำสัปดาห์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง HYPETECH ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ